เรียนในเขตกรุงเทพมหานครกว่า เก้า โรงเรียนครับ การเรียนรู้วิชาพระพุทธศาสนาตามหลักสูตรการศึกษาในสถาบันการศึกษาต่างๆของไทยนะครับ ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่มาก ทั้งขาดแคลนบุคลากรที่มีคุณวุฒิและวัยวุฒิครับ หรือแม้กระทั่งข้อจำกัดทางด้านภาษา ซึ่งยากต่อความเข้าใจ ขณะเดียวกันไม่มีสื่อการเรียนการสอนที่ดึงดูดความสนใจของเยาวชน ดังนั้นคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่จึงจัดตั้งศูนย์กองทุนเผยแผ่พระพุทธศาสนาขึ้นนะครับ หรือว่าพุทธกิจ สี่สิบห้า พรรษาฉบับการ์ตูน ในรูปแบบการ์ตูนแอนิเมชัน สอง ภาษา รูปแบบภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เพื่อมอบให้กับสถานศึกษาต่างๆ มอบเป็นสื่อการสอนกับโรงเรียน เก้า แห่ง คือโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายประถม โรงเรียนวัดปทุมวนาราม โรงเรียนวัดคลองเตย โรงเรียนศรีอยุธยา โรงเรียนสายปัญญา โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี โรงเรียนศรีวิกรม โรงเรียนสุเหร่าบึงหนองบอน และโรงเรียนสวนลุมพินีครับ ศรัทธาครับร่วมบริจาคสมทบทุนผลิตสื่อการเรียนการสอนพุทธกิจ สี่สิบห้า พรรษาฉบับการ์ตูน มาแล้วจำนวนหนึ่ง และเพื่อมอบให้กับโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศอีก ห้า ล้านบาทครับสำหรับพุทธศาสนิกชนท่านใดที่สนใจนะครับ บริจาคสมทบทุน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่พระครูสังฆรักษ์ณัฐวุฒิวรเมโค หมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หก ครับ
หมดเวลาของรายการ